โอ้โห ครับผมตอนนี้ต้องต่อคิวกันเข้าไป สบายดีสวัสดีทุกคนตอนนี้ศูนย์อยู่ที่แยกสารแดงนะครับผม คลิปนี้พาทุกคนมาเที่ยวงานกาชาดนะครับวัน วันเสาร์ที่สิบสี่นะครับผมนะสิบสี่ธันวาคมคนเยอะมากๆครับวันนี้วันหยุด โอ้โหคนเยอะแบบ เยอะสุดๆเลยครับ นี่ครับทางเข้าครับผมคนมาแน่นอยู่จุดนี้กันเยอะเลยครับ เข้ามาแล้วครับผม โอ้โห คนเยอะสุดๆครับวันนี้ นี่ครับ สวยมากครับตอนกลางคืน ไฟแสงสีที่เขาประดับสวยจริงๆครับ ไปเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้านในกันนะครับผม ไม่รู้ว่าเราจะเข้าไปไล่ดึกขนาดไหนนะครับเพราะว่าคนเยอะมากๆครับผมนี่แค่ ประประประตูทางเข้าชั้นหนึ่งนะครับอีกอีกชั้นหนึ่ง ว้าว นี่ครับวันนี้คนน่าจะมาเป็นแสนแสนคนนู่นแหละครับ คนน่าจะเป็นแสนครับ อ๋อครับผมคนเยอะมาก นี่ครับจุดนี้คือทางเข้าชั้นที่สองนะครับผมนะประตูสอง โหคนแน่นเลย คนแน่นเลยทุกคนต้องต่อคิวกันเข้าครับ ครับผมจุดนี้ต้องต่อคิวกันเข้า เยอะสุดๆ
โอ้ยพี่ซอยสูงอ่ะ
โอ้โห ครับผมตอนนี้ต้องต่อคิวกันเข้าไปนะครับเพราะว่าคนเยอะมากครับผม วันนี้คนน่าจะมาเป็นแสนคนนั่นแหละครับ เข้ามาแล้วครับผม นี่คือบรรยากาศด้านในนะครับของ งานกาชาดสวนลุมพินีครับผมคนเยอะมากครับ โอ้โหคนน่าจะเป็นแสนคนนู่นละมั้งครับวันนี้ คนแน่นมากครับคนแน่นมาก
ความร่วมมือให้ท่านโปรดแยกประเภทขยะก่อนทิ้ง
นะครับ
เช่น ขยะเศษอาหาร ขยะทั่วไป
คนเยอะสุดๆครับ
ขยะรีไซเคิลหรือขยะประเภทขวดเพชร เพื่อการคัดแยกที่ง่ายของเจ้าหน้าที่
โอ้โหสุด สุดอลังการจริงๆครับผู้คนผู้คนมาเยอะจริงๆ ฝนเหมือนจะตกนะเนี่ยแต่ว่าตกนิดนึง ตก ฝนลงเม็ดละ แต่คนเยอะจริงๆครับ เดี๋ยวครับผมตรงทางเดินที่เราเดินไปเมื่อวันก่อนนะครับผมเต็มทุกจุดครับ คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้เข้าไปด้านในนะครับผมเพราะว่าน่าจะเข้าไปไม่ได้หรอก คนเยอะนะครับผมเข้าไปได้ก็น่าจะแบบ โอ้โหน่าจะติดกันนะดู นี่ครับดูบรรยากาศครับ ซุนเราไม่กล้าเข้าไปนะครับผมนะไม่กล้าเข้าไปจริงๆนะครับ คนเยอะจริง วันนี้มาอัปเดตแค่ หน้าประตูทางเข้าทุกคน นะครับผม เอาบริเวณนี้แหละนะครับ ไปเดี๋ยวเดินไปสักนิดสักหน่อยนะครับผมนะแต่ไม่เข้าไป หาข้างในนะ ฝนก็มาตกครับอันนี้ โอ้โห สุดๆดีนะฝนมันไม่ตกแรงมาก โอ้โหคนเยอะมากคนเยอะมาก เยอะ เลี้ยวซ้ายไหม เดี๋ยวเดินเลี้ยวซ้ายดีกว่าทุกคน ไม่เข้าไปข้างในหรอกครับ คนเยอะจริง คนเยอะมากๆดีครับผมฝนมันไม่ตกแดงนะมันตกนิดเดียวเองนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นไข่เป็ดอารมณ์ดี ขนม
จุดแถวแถว
สมาคมแม่บ้านทหารบก
สตรีทฟู้ดนะทุกคนคนน่าจะเต็มนะครับคนน่าจะเต็มน่าจะแบบแน่นเลยแหละนะครับ
เราจะได้สู้ค่ะฝนตกแค่นี้ทำอะไรเราไม่ได้นะคะช้อปปิ้งต่อไปนะคะซื้อร่มที่เราได้ค่ะสามร้อยห้าสิบบาท
เดินช้อปปิ้งไปก่อนนะคะได้อีกสักครู่ก็จะมารับชมการแสดงจากน้องๆดุริยางค์ทหารบกกันต่อนะคะ แวะบูธอื่นกันแล้วอย่าลืมแวะบูธสมาคมแม่บ้านทหารบกนะคะรับรอง
ครับมันก็จะมีหลายบูธนะครับผม
ยี่สิบห้า บาทเนี่ยท่าน
มีหลายบูธเลยนะครับจุดบูธแต่ละบูธนะครับเขาจะทำ ร่วมทำกิจกรรมนะครับต่างๆนะครับ โอ้โหคนเยอะมากคนเยอะจริงๆ
ผู้ที่ปวดท้องบ่อยนะครับประจำเดือนมาไม่ปกติ หรือว่ามีอาการปวดในท้องต่างๆนะครับก็สามารถมาปรึกษาได้นะครับ
มากันเยอะจริงๆครับวันนี้
ที่โรงพยาบาลกรมแพทย์ทหารบกโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเรานะครับ
นอกจากบริการฝังเข็มนะคะ เราก็ยังมีบริการนะคะทำแผลนะคะจากเนื้อเทียมนะคะ เป็นบาดแผลสมมตินะคะ ซึ่งในการทำบาดแผลสมมตินะคะ เราก็จะใช้ในการเรียนการสอนของนักเรียนแพทย์นักเรียนพยาบาล แล้วก็นักเรียนทหารนะคะ
จุดนี้ก็ทำอะไรกัน
ซึ่งมีค่าบริการเพียงแค่ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครอยากจะมีแผลนะคะเท่ๆแบบน้องๆนะคะ แล้วก็ไปเดินถ่ายรูปนะคะ สามารถอัพรูปลงโซเชียลได้นะคะ ก็เชิญมาที่บูธกรมแพทย์ทหารบกได้นะคะ เพียงแค่ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้น
ไปทุกคนเดินเดินเอาดีกว่านะครับผมไม่ไหวคนเยอะมากครับวันนี้พาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศแบบ คร่าวๆนะครับ นี่ขนาดคร่าวๆนะครับผมยังแบบโอ้โหอลังการมากๆเลยครับ
ยังมีบริการทำบาดแผล
ถ้าเข้าไปข้างในนี้น่าจะแน่นเปียดเลยทุกคน
ด้วยนะคะใครสนใจนะคะ ลองมาแลทำดูได้นะคะ สามารถอัพรูปนะคะลงโซเชียลนะคะได้นะคะ แล้วก็ใครไม่สนใจอะไรเลยก็สามารถบริจาคนะคะให้กับกรมแพทย์ทหารบกนะคะ
ครับผม
เป็น
โอ้โห วันนี้คนน่าจะมาเป็นแสนคนนู่นแหละครับ คนหลั่งไหลกันมาทุกทั่วสารทิศครับครับมาเที่ยวมาเที่ยวงานกาชาดครับผมนะเป็นงานใหญ่เลยนะครับผมมีทุกปีนะครับ นะ ถ้าปกตินี่มีทุกปีครับ เลย คนเยอะสุดๆยิ่งวันนี้เป็นวันหยุดด้วยทุกคนวันวันเสาร์นะครับผม ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่คนเยอะครับ ถึงทางออกแล้วทุกคน ทางออกใน เพราะว่าคนออกก็เยอะคนเข้าก็เยอะนะแต่ว่าคนเข้าจะเยอะกว่านะครับผมเพราะว่า มันยังไม่ไม่ดึกมากนะครับแค่เวลา หกโมงสี่สิบห้านะครับผม หกโมงสี่สิบห้านะครับ เอาละครับผมก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ศูนย์ก็จะได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ